สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มารีวิวสเต็กนะครับ นี่เลย ตรงมอกรุงเทพนะ ถาดแบบนี้เลยจ้า ราคาเท่าไหร่ ราคาแค่
ด้านหลัง
239 บาท โอ้โห อลังการมาก มีทั้งไก่ มีทั้งหมู มีทั้งขนมปังกระเทียม เดี๋ยวจะชิมมาเรามาชิมกันดีกว่า ว่ารสชาตินี่จะแบบว่าทีเด็ดหรือเปล่านะครับ แต่ราคาถูกจริง อันนี้บอกเลยว่าราคาถูกจริง คือถาดใหญ่มาก แล้วก็ คือแต่ละชิ้นให้มานี่ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ ชิ้นแบบอลังการงานสร้างนะฮะ แต่ขอชิมมันนะฮะ มากินเถอะมาที่นี่เลย อยู่ตรง มอกรุงเทพ ชื่อร้านว่าอะไรนะ ฮะ ทิวสเต็ก ทิว ร้านทิวสเต็กนะครับ อยู่ตรง ข้างๆมอกรุงเทพก็มาชิมกันได้ครับ
อ่ะมาดูของฉันมั่ง
ราคาถูก
นี่ อันนี้ของเรา ของเราเป็นเมนูอะไรวะ
Pork chop
pork chop หมูนะคะ นี่อ่ะขอมาอันนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว รีวิวแล้ว
อ้าวไม่ชิมเหรอ ไม่ชิมให้ลูก
ไม่ แค่นี้แหละ
โอเค บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบายครับ